ไปโลดมันมันอย่างนี้ อ๋อ นี่เป็นขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องที่ FC ฝากมาให้ นายกิติชัย บาลี ครับ อ๋อ นี่คือขาตั้งกล้องที่นายกิติชัยบาลีได้รับมือนี้ จาก FC ที่บ่ประสงค์ออกนามส่งมาให้นะครับ อ๋อเดี๋ยว หาวิธีการว้าย โอ้หลุดอันนี้
มันสุดแล้ว
หลุดแล้วคุณ
ดึงมันห่างได้นั่น
บ่ห่างดอกมัน มีล็อกมันอยู่ นี่ล็อกมันเข้าไปอยู่ อ๋ออ่าอ่าอ่าเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับที่
ถ้าไปเฮ็ดเป็นบ่บุญ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีวิธีอยู่ดอกบ่ยากดอก
บ่แม่นมันบ่แม่นซั่นมันมาทางพี่
เดี๋ยวน้องมันจะตก โอเคโอเค
เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ
เดี๋ยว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 ให้พี่น้องเบิ่งจนจบพุ่นละ พี่น้องเบิ่งจนจบนะครับว่า นี่คือขากล้องที่ FC บ่ประสงค์ออกนามส่งมาให้ นายกิติชัยบาลีหรือเฒ่ากิติชัยนะครับ กับ FC ผู้ใจดีทั้งหลาย ฟังครับ นายกิติชัยบ่มีอีหยังสิตอบแทนเด้อ บอกไว้ก่อน มีอย่างเดียวคือกราบขอบพระคุณให้ FC ผู้ใจบุญ ผู้ใจสูงส่งที่ส่งขากล้องมาให้มื้อนี้ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนร่ำร่ำรวยๆถูกหวยเป็นล้าน ให้มีคนชื่นชมไปใสมาใสก็อย่าให้มีศัตรูคู่พ่านแน่คู่ม่านนะครับ ส่วนเฒ่ากิติชัยตอนนี้ก็ทำงานอยู่กองทุนฟื้นฟูถ้า FC เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองไปยืมเงินยืมทองเขามา เขาฟ้องบ่มีเงินจ่ายติดต่อมาหาเฒ่ากิติชัยได้เด้อเฒ่ากิติชัยยินดีตอบแทนบุญคุณยินดีให้ความช่วยเหลือคือกันนะครับ คนเฮาถ้ามีน้ำใจต่อกันเฒ่ากิติชัยกะคงบ่แล้งน้ำใจนะครับ สำหรับคลิปนี้กะ ขอฝาก สั้นๆว่าขอบคุณครับ